วิดีโอนี้นะคะเราจะมาดูว่าช่วงนี้คุณต้องตระหนักรู้ถึงเรื่องใดสิ่งใดบ้างนะคะ ช่วงนี้เนาะ ต้องตระหนักรู้ถึงเรื่องใดสิ่งใดนะคะ พลังงานนะคะที่ขึ้นมาคุณจะเห็นว่ามีพลังงานของพฤษภนะคะ พฤษภราศีกันย์ ราศีพิจิก ราศีกรกฎ พลังงานช่วงนี้ไพ่บอกว่า อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องตระหนักรู้เลยคือความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จนั้นเนาะ รอคอยกำลังที่จะมาหาคุณนะคะ คือรอคุณอยู่แล้ว เพราะนั้นคุณอยู่ในจุดที่ถูกที่ถูกทางในการที่จะไปสู่ความสำเร็จนั้น ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์นั้นนะคะ พลังงานที่ช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเราอย่าไปคาดหวังนะคะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะต้องได้กลับมา 100% แต่มันเป็นช่วงที่เราจะต้องทุ่มเทนะคะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ อาจจะเหนื่อยหน่อย ทุ่มเท แรงกาย แรงใจ บางครั้งนะคะ เราอาจจะต้องเหมือนอุทิศตนนะคะ หรือว่าพยายามกับบางอย่างนะคะ ใส่ให้เต็มที่นะคะ พลังงานของการให้นะคะ พลังงานของการให้ พลังงานของการทุ่มเทนะคะ ให้กับบางสิ่งบางอย่างอย่างเต็มที่ค่ะนะคะ เพื่อรอโอกาสเนาะ รอโอกาส ซึ่งโอกาสนั้นมีแน่นอนนะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนาะ บางทีเราอาจจะต้องทำใจในระดับหนึ่งว่าสิ่งที่มันจะสำเร็จและได้มานะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาเลยเนาะว่าเราจะต้องเต็มที่กับสิ่งนั้น เราจะต้องทำงานหนักหน่อยนะคะ เราอาจจะต้องทุ่มเทนะคะ มันไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายใช่ไหมคะ แต่ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าใบแรกก็ขึ้นมาแล้วว่าเป็นกำลังใจแล้วว่า คือสิ่งเหล่านั้นน่ะรอคอยคุณอยู่แล้วนะคะ ทีนี้พลังงานเนาะคุณจะเห็นว่า พลังงานที่ อยากให้คุณนะคะมีความ มีศรัทธาเนาะยังคงไว้ซึ่งศรัทธาความเชื่อ แล้วก็ คงไว้ซึ่ง ความมุ่งมั่นนะคะความมุ่งมั่นความตั้งใจนะคะ ที่คุณมีมาโดยตลอดเนาะความฝันต่างๆอย่าเพิ่งท้อใจนะคะแล้วก็ถ้าเกิดตอนนี้มีไอเดียอะไรก็ตามอยากให้เริ่มที่จะใช้ไอเดียเหล่านั้นนะคะลองเลยค่ะลองเลยไม่ว่าจะล้มเหลวผิดพลาดหรืออะไรก็ตามอ่ะ มันต้องลองก่อนนะคะลองเพื่อให้รู้ว่าครั้งแรกเนี่ย เนาะมันจะเป็นยังไงเราจะได้เรียนรู้ทุกอย่างมันจะต้องมีครั้งแรกอะนะคะเพื่อที่จะเรียนรู้ เพราะนั้นให้ลองเลยนะไม่ว่าจะอยู่ในจุดไหนก็ตามตอนนี้คุณคิดจะทำอะไรนะอยากให้คุณลองนะคะแล้วก็พลังงานเนาะ ถ้าเกิดเรามีพลังงานลบๆอะค่ะความคิดลบทัศนคติลบ หรือว่าอยู่ในที่ที่มันมีแต่อะไรลบๆนะพยายามเราต้องหาวิธีในการขจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปนะคะปลดปล่อยโดยเฉพาะพลังงานความคิดของเราเองเนี่ยความคิดลบ เป็นคนลบๆต้องพยายามที่จะปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นขจัดให้ใจตัวเองนะคะมันโล่งให้มากที่สุดนะคะทำให้สมองปลอดโปร่งมากที่สุด เนาะมีพลังงานบวกมีความหวังค่ะมีความฝัน มองแต่สิ่งดีๆพัฒนาตัวเองพลังงานที่อยากให้มั่นใจได้ว่าคนที่คุณรักเนาะ คนที่คุณรักและก็ตัวคุณเองนะตอนนี้อยู่ในจุดที่ ปลอดภัยนะคะอยู่ในจุดที่ดีเนาะคืออยู่ในทิศทาง ที่ดีค่ะเพราะนั้นไม่อยากให้มีพลังงานที่รู้สึกกังวลนั่นเองเนาะ ไม่อยากให้มีพลังงานลบๆและก็พลังงานที่กังวลแต่อยากให้ มีความยึดมั่นนะคะแล้วก็ ทำความฝันนะคะให้เต็มที่เนาะค่ะ ถ้ามีพลังงานของการให้แล้วรู้สึกท้อใจนะไพ่บอกไพ่แนะนำอะเนาะว่า อยากให้ทำต่อไปอะค่ะ นะเป็นผู้ให้ที่ดีต่อไปนะคะหรือทุ่มเทในสิ่งที่คุณปรารถนาต่อไปเนี่ยพลังงานก็คือ คุณรู้ดีเนาะว่าคุณทำอะไรอยู่ อยากให้เชื่อนะคะในความตั้งใจ ในความมุ่งมั่นนะคะ เชื่อว่าลึกๆคุณน่าจะมองอะไรออก คุณรู้นะคะ แล้วก็คุณเข้าใจสิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็อยากให้ลงมืออีกแล้วนะคะ ก็คือคิดฝันอะไรไว้อย่ารอช้านะคะ มันถึงเวลาที่จะต้องเริ่มได้แล้วนะคะ อย่ามัวรีรอ พลังงานเนาะที่บางครั้งนะคะ คุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นบ้างนะ คือขอคำแนะนำนะคะ จากผู้เชี่ยวชาญ ความคิดเห็นที่มันแปลกใหม่บ้างนะคะ เราจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆ หรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยค่ะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเหนื่อยอยู่คนเดียวอะเนาะ ลองหาผู้อื่นคนอื่นนะคะ หรือวิธีการอื่นๆที่สามารถแบ่งเบาภาระคุณได้อะนะ เพราะฉะนั้นอย่าแบกหรือว่าอย่ายึดติดที่จะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่คนเดียวอะเนาะแล้วก็คือเหมือนเป็นพลังงานที่ไม่อยากให้ตึงเครียดจนเกินไปอะนะคะ อยากให้เหมือนอยากให้เชื่อและคุณรู้ว่านะคะว่าตัวคุณเนี่ยคือเราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเนาะมีพลังงานมีผู้คนมากมายนะที่คุณสามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเขา พลังงานของคนที่เนี่ยค่ะอยากให้เหมือนคุณเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะบางคนคุณอาจจะปิดกั้นตัวเองมากเกินไปนะหรือปิดกั้นนะที่นี้คืออาจจะแบบจิตใจความรู้สึกนะคะตลอดจนอาจจะชอบอยู่ในห้องในที่ทำงานหรือไม่ค่อยไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นไพ่เนี่ยเหมือนอยากให้คุณนะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะอาจจะไปเปลี่ยนลองทำงานหรือว่าหาที่นั่งพักผ่อนใหม่ๆนะคะหรือลองเปิดใจเพื่อพบเจอสิ่งใหม่ๆดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะพลังงานนะคะโอเคอยากให้รอคอยและเชื่อมั่นในปาฏิหาริย์นะคะปาฏิหาริย์สิ่งที่คุณเคยอวยพรร้องขอสิ่งที่คุณเคยแบบภาวนาอะไรไว้อะเนาะอยากให้คุณเชื่อมั่นแล้วรอคอยนะคะว่าหรืออยากให้มีศรัทธาอยู่นะคะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะคือคนที่คุณร้องขอเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดานางฟ้าใดๆก็ตามแล้วแต่ว่าคุณรู้สึกท่านเป็นที่พึ่งทางใจของคุณน่ะเนาะก็อยากจะบอกว่าไพ่ขึ้นมาเพื่อ confirm นะคะว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะไม่ได้ถูกเมินเฉยนะคะทุกคนนะคะ ทุกสิ่งเขารับรู้ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด คุณร้องขอสิ่งใด เพราะฉะนั้นอยากให้เชื่อในเรื่องของปาฏิหาริย์หรือความมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วก็พลังงานเนาะใบนี้นะคะ ใบสุดท้ายก็คือในเรื่องของความยุติธรรมนะคะ ความยุติธรรม สิ่งที่ควรจะเป็นนะคะเนาะสิ่งที่มันควรจะเป็น สิ่งที่มันควรจะเกิด ความสงบสุข ความยุติธรรมนะคะ เพราะนั้นคุณน่ะควรจะได้ทราบหรือตระหนักรู้ไว้นะว่า อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตาม หรือคุณรู้สึกถึงความถูกเอารัดเอาเปรียบ พลังงานเหล่านี้นะขึ้นมา confirm ถึงความยุติธรรมนะคะ